สุตตมยญาณนิเทศ แสดงสุตตมยญาณ ตอนที่ 16 นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ มัคคสัจจนิเทศ บรรดาอริยสัจสี่นั้น ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจเป็นอย่างไร คืออริยมรรคมีองค์8นี้ได้แก่ 1. สัมมาทิฏฐิ เห็นชอบ 2. สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ 3. สัมมาวาจา เจรจาชอบ 4. สัมมากัมมันตะ กระทำชอบ 5. สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ 6. สัมมาวายามะ พยายามชอบ 7. สัมมาสติ ระลึกชอบ 8. สัมมาสมาธิ ตั้งจิตมั่นชอบ บรรดาอริยมรรคมีองค์8นั้น สัมมาทิฏฐิเป็นอย่างไร คือ ความรู้ในทุกข์ ความทุกข์ ความรู้ในทุกขสมุทัย เหตุเกิดแห่งทุกข์ ความรู้ในทุกขนิโรธ ความดับทุกข์ ความรู้ในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ นี้เรียกว่า สัมมาทิฏฐิ บรรดาอริยมรรคมีองค์8นั้น สัมมาสังกัปปะเป็นอย่างไร คือ ความดำริในเนกขัมมะ การออกจากกาม ความดำริในอพยาบาท ความไม่พยาบาท ความดำริในอวิหิงสา การไม่เบียดเบียน นี้เรียกว่า สัมมาสังกัปปะ อริยมรรคมีองค์ 8 นั้น สัมมาวาจาเป็นอย่างไร คือ เจตนาเป็นเหตุเว้นจากมุสาวาท พูดเท็จ เจตนาเป็นเหตุเว้นจากปิสุนาวาจา พูดส่อเสียด เจตนาเป็นเหตุเว้นจากผรุสวาจา พูดคำหยาบ เจตนาเป็นเหตุเว้นจากสัมผัปปลาปะ พูดเพ้อเจ้อ นี้เรียกว่า สัมมาวาจา บรรดาอริยมรรคมีองค์ 8 นั้น สัมมากัมมันตะเป็นอย่างไร คือ เจตนาเป็นเหตุเว้นจากปาณาติบาต การฆ่าสัตว์ เจตนาเป็นเหตุเว้นจากอทินนาทาน การลักทรัพย์ เจตนาเป็นเหตุเว้นจากกาเมสุมิจฉาจาร การประพฤติผิดในกาม นี้เรียกว่า สัมมากัมมันตะ บรรดาอริยมรรคมีองค์ 8 นั้น สัมมาอาชีวะเป็นอย่างไร คือ ข้อที่พระอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ละมิจฉาอาชีวะ สำเร็จการเลี้ยงชีพด้วยสัมมาอาชีวะ นี้เรียกว่า สัมมาอาชีวะ บรรดาอริยมรรคมีองค์ 8 นั้น สัมมาวายามะเป็นอย่างไร คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ สร้างฉันทะ พยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิต มุ่งมั่น เพื่อป้องกันบาปอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิด มิให้เกิดขึ้น สร้างฉันทะ พยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิต มุ่งมั่น เพื่อละบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว สร้างฉันทะ พยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิต มุ่งมั่น เพื่อทำกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น สร้างฉันทะ พยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิต มุ่งมั่น เพื่อความดำรงอยู่ ไม่เลือนหาย พินโยภาพ ไพบูลย์ เจริญเต็มที่แห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว นี้เรียกว่า สัมมาวายามะ บรรดาอริยมรรคมีองค์ 8 นั้น สัมมาสติเป็นอย่างไร คือ ข้อที่ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ พิจารณาเห็นกายในกายอยู่ พึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ เป็นผู้มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่ พึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ เป็นผู้มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ พึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ เป็นผู้มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่ พึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ นี้เรียกว่า สัมมาสติ บรรดาอริยมรรคมีองค์ 8 นั้น สัมมาสมาธิเป็นอย่างไร คือ ข้อที่ภิกษุในธรรมวินัยนี้ สงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย บรรลุปฐมฌานที่มีวิตก วิจาร มีปีติและสุข อันเกิดจากวิเวกอยู่ เพราะวิตกวิจารระงับไปแล้ว บรรลุทุติยฌานที่เป็นความผ่องใสภายใน มีภาวะที่จิตเป็นหนึ่งผุดขึ้น ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร มีแต่ปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิอยู่ เพราะปีติจางคลายไป มีจิตเป็นอุเบกขา มีสติ มีสัมปชัญญะอยู่ และเสวยสุขด้วยกาย นามกาย บรรลุตติยฌานที่พระอริยะทั้งหลายกล่าวสรรเสริญว่า ผู้มีอุเบกขา มีสติ อยู่เป็นสุข เพราะละสุขและทุกข์ได้ และเพราะโสมนัสและโทมนัสดับไปก่อนแล้ว บรรลุจตุตถฌาน ที่ไม่มีทุกข์ ไม่มีสุข มีสติบริสุทธิ์ เพราะอุเบกขาอยู่ นี้เรียกว่า สัมมาสมาธิ นี้เรียกว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ชื่อว่าญาณเพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญาเพราะมีสภาวะรู้ชัด เพราะเหตุนั้น ท่านจึงกล่าวว่าการทรงจำธรรมที่ได้สดับมาว่า นี้ทุกขอริยสัจ นี้ทุกขสมุทัยอริยสัจ นี้ทุกขนิโรธอริยสัจ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ปัญญารู้ชัดธรรมที่ได้สดับมานั้น ชื่อว่า สุตตมยญาณ ปัญญาในการทรงจำธรรมที่ได้สดับมาอย่างนี้ ชื่อว่า สุตตมยญาณ จบ มัคคสัจจนิเทศ จบ สุตตมยญาณนิทเทส ตอนที่ 16